สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ สิบ มีนาคม สองพันสิบหก นะครับ เมื่อคืนมีการแข่งขันฟุตบอลยุโรปนะครับ เป็นรายการยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ โดยอาร์เซนอลก็มีคิวออกไปเยือนทางด้าน Sporting Lisbon นะครับ หลายคนน่าจะทราบผลการแข่งขันแล้วแหละ ก็ทำได้เพียงแค่เสมอกันไป สองประตูต่อสอง นะครับส่วนเรื่องของรายละเอียดแล้วก็หลังเกมเนี่ยเราจะได้มีการพูดคุยกันนะครับในช่วงหลังจากที่รายงานผลการแข่งขันของคู่อื่น โดยคู่อื่นก็ก็จะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมจากอังกฤษอีกหนึ่งทีมที่สามารถเรียกฟอร์มมันร้อนแรงกลับมาได้นะครับเอาชนะเรอัลเบติสไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับมาคัสแรชฟอร์ดก็ยิงอีกแล้วฮอตมากผู้ชายคนนี้ คู่อื่นมีโรม่าชนะเรอัลโซเซดัดนะครับสองประตูศูนย์เลเวอร์คูเซนชนะเฟเรนวารอสสองประตูศูนย์นะครับยูเนียนเบอร์ลินเสมอแซงกิโลเซ่นะครับสามประตูสามยูเวนตุสชนะไฟบวกหนึ่งประตูศูนย์เซบีย่าเอาชนะเฟเนเบเช่ไปได้สองประตูศูนย์นะครับแล้วก็ชักตาโดเนตเสมอกับทางด้านเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะมี เอ อี เค ลานาก้านะแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูสองอันเดอร์เลตเสมอเบียร์เรอัลหนึ่งประตูหนึ่งนะครับเซิร์ฟแพ้นิสศูนย์ประตูหนึ่งบาเซลเสมอสโลวานบราซิสลาวาสองประตูสองนะฟิออเรนติน่าชนะซิวัสปอร์หนึ่งประตูศูนย์เกนเสมออิสตันบูลบาซักเซเฮียหนึ่งประตูหนึ่งเลสพอสนันชนะเยอร์การ์เดนสองประตูศูนย์นะครับส่วนเกมยูโรปาลีกระหว่างอาร์เซนอลกับทางด้าน Sporting Lisbon เนี่ยนะครับก็แข่งกันที่สนามเอสตาดิโอโจเซ่อาวาลาเดของทางด้าน Sporting Lisbon นะครับกรรมการก็เป็นโทเบสสตีเลอร์เอ่อวันนี้อาร์เตต้าเนี่ยก็ตัดสินใจหมุนเวียนผู้เล่นพอสมควรนะครับให้โอกาส คิว อาร์ ลงมาเล่นตัวจริงโดยก็ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับคู่กับทางด้านวิลเลียมซาลิบาก็ถือว่าอาร์เตต้าจัดทีมที่แข็งแกร่งใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นคงจะเลือกใช้ร็อบโฮลดิ้งลงมายืนแทนวิลเลียมซาลิบาไปแล้วส่วนจอร์จินโญ่เวียร่าแล้วก็ดริสเนลเซนนะครับก็จะเป็นนักเตะที่ดูได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้นะครับจริงๆเอมิลสมิธโรก็รอโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาร์เตต้าน่าจะเลือกเก็บสมิธโรไว้เป็น backup นะครับแล้วก็ทางด้านเคนเทนี่ก็ไม่ได้ร่วมทริปมาด้วยเพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บโดยตัวผู้เล่นที่ลงสนามของอาร์เซนอลเนี่ยผู้รักษาประตูใช้แมตต์เทอร์เนอร์นะครับแบ็กซ้ายใช้อเล็กซานเดอร์ซินเทนโกขวาใช้เบนจามินไวท์นะครับเซนเตอร์แบ็กใช้วิลเลียมซาลิบาแล้วก็มียาคุบคิวิออเติมเข้ามาแทนในตำแหน่งของกาเบรียลมาโกเยสนะครับจอร์จินโญ่ก็เล่นแทนในตำแหน่งของ โทมัสปาเตนะครับมีกานิชาก้ายังได้ลงสนามต่อเนื่องนะครับฟาเบียเวราลงเล่นแทนมาติโนเดกาดนะครับริสเนลเซนก็ทำหน้าที่ทางด้านกราบซ้ายซึ่งปกติเป็นของกาเบรียลมาติเนลลี่หรือไม่ก็เป็นทรอสซานะครับหลังๆจะใช้ทรอสซายืนหน้าเป้าวันนี้มาติเนลลี่ต้องไปยืนเป็นหน้าเป้านะครับก็ใช้ริสเนลเซนยืนริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็มีบูเอลซาก้ายืนฝั่งขวานะครับตัวสำรองที่หนีบมาด้วยก็มีแอรอนแรมสเดลเจมส์ฮิลสันกาเบรียลมาโกเยส ร็อบโฮดิงทาเกโรโทมิยสึแมทธิวสมิธรูเอลวอเตอร์สโทมัสปาเตเอมิลสมิธโรมาโรบันเดราชาลซาโกจูเนียนะครับไม่มีชื่อของเคนเทนี่นะครับที่ก็มีอาการป่วยนะไม่สามารถร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ได้นะครับเอ่อเริ่มเกมมาอาร์เซนอลก็ได้โอกาสทักทายก่อนนะครับในนาทีที่หกนะครับก็มีโอกาสได้ลุ้นจากริสเนลเซนที่ใช้ความเร็วหลุดไปเปิดจากริมเส้นมาให้มาร์ติเนลลี่นะครับโขกแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบนะครับเอ่อนาทีต่อมาสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยก็ตอบโต้ได้ทันทีนะครับจากกอนคันเวสนะครับโดยเป็นอิกนาซิโอนะวางบอลยาวจากแนวหลังให้กับกอนคันเวสเนี่ยใช้ความเร็ววิ่งแซงจอร์จินโญ่แล้วก็เอียงตัวยิงเน้นๆนะครับบอลก็หลุดกรอบแบบเฉียดฉิวเลยนะครับในนาทีที่ยี่สิบสองเท่านั้นเองนะครับอาร์เซนอลก็มาได้ประตูสุดสวยนะครับจากลูกโขกเตะมุมของวิลเลียมซาลิบาเป็นทางด้านเวียร่าครอสเข้ามาตรงแถวแถวกลางประตูนะครับเลยไปทางด้านเสาสองสักนิดนึงแล้ววิลเลียมซาลิบาก็เทคตัวขึ้นโหม่งนะครับบอลก็ตกลงพื้นแล้วกระดอนเข้าไปอย่างสวยงามนะครับผู้รักษาประตูก็หมดปัญญาที่จะเซฟลูกนี้นะครับแม้ว่าทางผู้เล่นของสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยจะประท้วงว่าโดนทางด้านซินเชนโก้เนี่ยเหนียวเอ่อแต่มันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับปืนใหญ่ก็ได้ประตูออกนำไปหนึ่งประตูศูนย์นะครับในนาทีที่ยี่สิบหกซินเชนโก้ก็ได้ฟรีคิกนะครับเอ่อในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าน่าลุ้นมากๆนะครับก็เอ่อปกติแล้วตำแหน่งนี้เนี่ยก็จะมีการทำประตูกันอยู่บ่อยๆนะครับแต่ทางด้านซินเชนโก้ก็ฟรีคิกไปติดทางด้านกำแพงนะครับกระดอนออกมาแล้วเจ้าตัวก็ได้โอกาสยิงซ้ำไปอีกทีนึงยิงซ้ำได้ดีมากนะครับแต่ว่าคือน้ำหนักเนี่ยมันดีมากแต่ว่าทิศทางอาจจะต้องปรับปรุงเล็กน้อยนะมันไปตรงตัวผู้รักษาประตูมากไปหน่อยในนาทีที่สามสิบสามเนี่ยเทอร์เนอร์ก็ต้องออกแรงเซฟนะครับโดยลิสบอนเนี่ยต่อบอลกันมาเอ่อแต่ว่ามันไม่มีช่องเอ่อที่จะเจาะได้นะครับก็มีการผู้เล่นของลิสบอนเนี่ยก็ไหลบอลกลับคืนไปให้อินาซิโอนะครับเติมขึ้นมายิงไกลจากระยะสามสิบห้าหลานะบอลก็พุ่งแรงแล้วเทอร์เนอร์นี่ก็สุดยอดนะครับเกมนี้ปัดทิ้งออกไปทำให้ลิสบอนได้ลูกเตะมุมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจากลูกเตะมุมเนี่ยก็ทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยตีเสมอได้นะครับโดยเอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้ครอสเข้ามานะครับแล้วก็เป็นอินาซิโอนะครับสลัดตัวประกบขึ้นโขกคนเดียวแบบจ่อๆแล้วก็ไม่มีผู้เล่นอาร์เซนอลขึ้นมา กดดันทำให้อินาซิโอเนี่ยเล่นยากเลยนะครับคิวิออนี่คืออะไรก็ไม่รู้คือยืนกุมหัวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีกระโดดขึ้นพยายามที่จะสกัดไม่มีเลยเข้าใจว่าบอลมันอาจจะมองว่าข้ามหัวไปสักนิดนึงแต่ว่าคือเข้าใจปะเจ้าตัวไม่ได้มองตามบอลซะด้วยซ้ำไปคือผมแม่งโคตรเซ็งมากคือคาดหวังกับคิวิออไว้สูงมากนะครับแต่ว่าลูกนี้ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวทำผิดหวังนะครับทำให้ทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยได้ประตูตีเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ในนาทีสามสิบเก้านี้ก็เกือบจะแซงอาร์เซนอลด้วยซ้ำไปโดยเป็นจังหวะที่จินโก้เนี่ยลื่นนะครับในแดนของตัวเองแล้วเอ็ดเวิร์ดก็ฉกบอลไปได้ทำชิ่งกับทางด้านเอสเกลนะครับแล้วก็มีพื้นที่ด้วยนะครับด้านซ้ายหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงบอลพุ่งเกือบจะเสียบมุมแล้วนะครับแต่ว่าเทอร์เนอร์เนี่ยก็โชว์อีกเซฟหนึ่งนะครับพุ่งปัดออกหลังไปได้ยังไงก็ตามนะครับอาร์เซนอลก็เกือบจะได้ประตูแซงขึ้นนำเหมือนกันนะครับโดยเนลเซ่นเนี่ยครอสบอลมาจากริมเส้นนะครับชาก้าก็ขึ้นโขกที่เสาสองนะบอลมันก็กดลงพื้นแล้วเกือบจะเข้าประตูไปแล้วนะครับลูกนี้เนี่ยต้องชมผู้รักษาประตูของทางด้านลิสบอนนะครับที่ผวามาตะครุบไว้ได้บนเส้นพอดีนะครับนาทีที่สี่สิบเจ็ดนะโมริตะก็ได้ดีจากลูกเปิดของทางด้านชินเกานะครับที่ลากเลื้อยมาทางริมเส้นแต่ว่าลูกดีดมันก็ไซก้อยโดนเฉือนๆนะบอลเนี่ยก็ตรงกรอบเหมือนกันนะแต่ว่าเทอร์เนอร์เนี่ยก็รับเอาไว้ได้นะไม่ยากเอานาทีที่สี่สิบแปดนะมาดิเนลลี่เนี่ยก็ได้หลุดไปยิงนะครับอาดานเนี่ยก็เซฟได้อย่างเหลือเชื่อจังหวะนี้เนี่ยซินโก้เติมเกมขึ้นมาเราก็จ่ายทะลุช่องให้มาร์ติเนลลี่นะครับหลุดเข้าไปในเขตโทษเราก็พยายามที่จะยกบอลผ่านตัวของอาดานแต่ว่าจริงๆผมว่ามุมมันก็แคบไปนิดนึงเหมือนกันนะแต่ว่าอาดานก็โชว์ super save ไปแหละผวาใช้มือปัดออกไปได้นะครับมาร์ติเนลลี่ได้โขกอีกทีนึงนะครับในนาทีที่ห้าสิบสองแต่มันก็ข้ามคานออกไปน่าเสียดายเหมือนกันนะครับในนาทีที่ห้าสิบห้านะครับเป็นทางด้านลิสบอนได้ประตูออกนำนะครับโดยเป็นเปาลินโยที่ยิงซ้ำจ่อๆจากลูกที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยพยายามลากเลื้อยจี้ใส่แนวรับนะครับแล้วก็จ่ายตัดหลังให้กับกอนคันเวสสอดขึ้นมาแล้วก็ยิงตามน้ำนะครับเทอร์เนอร์เนี่ยผวาตัวปัดเอาไว้ได้แต่ว่าอีเปาลินโยนี่ก็วิ่งทางด้านผู้เล่นอาร์เซนอลสองคนนะที่พยายามที่จะก็อาจจะไม่ได้ตั้งตัวก็ไม่คิดว่าบอลมันจะกระดอนมานะครับแต่ว่าอีทางตัวรุกอย่างเปาลินโยเนี่ยก็อาจจะด้วยประสบการณ์ว่ามีโอกาสที่ลูกยิงแบบนี้จะกระชงกระชอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตามซ้ำเนี่ยก็ก็ผมว่าเปาลินโยนี่น่าสนใจนะเพราะว่าจังหวะแบบนี้มันต้องเป็นจังหวะการอ่านเกมอ่ะคือมึงต้องรู้ว่าบอลมีโอกาสที่กระชอกกระดอนอะไรออกมาแล้วก็พุ่งเข้าไปชาร์จไปเข้าฮอตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปอลินโยทำได้ดีมากๆนะครับทำให้ สองแนวรับของอาร์เซนอลที่พยายามที่จะปัดป้องอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็กลายเป็นอ่อนไปเลยนะครับนาทีที่ห้าสิบแปดเนี่ยก็เป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับได้หลุดเดี่ยวโดยใช้ความเร็วแหวกสามผู้เล่นของทางด้านลิสบอนมาจากกลางสนามเลยนะครับแล้วก็แตะหลบอาดานผู้รักษาประตูของลิสบอนก่อนที่จะยิงกะว่าจะเข้าประตูโล่งๆนะครับแต่ว่าเซนจุสเนี่ยก็ไวเหมือนกันนะครับตามมาสกัดได้ในจังหวะที่ง้างเท้าจะยิงพอดีเลยนะครับ เอายังไงก็ตามปืนมาได้ประตูตีเสมอนะครับในนาทีที่หกสิบสองนะครับเป็นทางด้านชาก้าพยายามที่จะ เปิดบอลจากทางด้าน นอกกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็บอลเนี่ยมันก็มีน้ำหนักประมาณนึงนะครับแล้วมันไปฉลับตัวทางด้านโมริตะเข้าประตูไปแบบเฉียดเสาเข้าไปเลยนะครับก็ลูกนี้ผู้รักษาประตูก็คงจะไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับก็ทำให้อาร์เซนอลได้ประตูตีเสมอสองประตูสองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีทีมไหนทำประตูอะไรกันได้นะแม้ว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยจะพยายามบดอย่างหนักนะครับมีการเปลี่ยนตัวอย่าง กาเบรียล มากัลเญสลงมาแทนยาคุบคิวิออร์แต่ยังไงก็ตามซินเทนโกเองก็ถูกเปลี่ยนออกไปพักเหมือนกันให้โทมิยาสึลงมาเล่นแทนแล้วก็โทมิยาสึเองก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับมีล็อกก่อนแล้วก็เปิดเข้าไปสวยๆให้อาร์เซนอลได้ทำประตูเหมือนกันแต่ว่าลูกนั้นเหมือนลูกมงที่พยายามจะทำประตูเนี่ยมันก็ดูมงโหนๆไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยมีน้ำหนักก็ถูกเซฟเอาไว้ได้ก็จบเกมเนี่ยทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกันไปสองประตูสองนะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยครองบอลได้ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสที่จะยิงประตูไปยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะที่เราเสียประตูเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าทางลิสบอนเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับแม้ว่าในลูกแรกที่เสียเนี่ยผู้เล่นเราเนี่ยก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบเยอะเหมือนกันนะในลูกขึ้นโหม่งที่ให้เขาได้โหม่งโล่งๆแบบนั้นเนี่ยก็น่ากังวลนะเพราะมันไม่ใช่ลูกแรกที่ที่เราเสียประตูแบบนี้ทาง Sporting Lisbon เนี่ยก็มีโอกาสยิงประตูไปสิบหกครั้งนะครับก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันแล้วเข้ากรอบไปหกครั้งเป็นสองประตูนะครับโดยหลังเกมเนี่ยมิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลก็ออกมาชี้แจงถึงผลงานของลูกทีมนะครับที่อาจจะทำได้ไม่ตามเป้าสักเท่าไหร่โดยบอกว่าเราเสียความอันตรายในแนวรุกไปบ้างนะเพราะว่ามีตัวบาดเจ็บหลายคนแต่ก็ยอมรับควรว่าควรทำได้ดีกว่านี้นะครับโดยเฉพาะกับเกมรับในจังหวะเสียประตูนะครับพร้อมกล่าวชมฟาเบีย เวียร่าว่าเกมนี้เนี่ยเล่นได้โดดเด่นที่สุดในทีมแล้วนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจากฝูงพรีเมียร์ลีกก็คว้าชัยชนะในลีกมาแล้วสี่นัดติดต่อกันนะครับแต่ว่าผลงานก็ต้องสะดุดลงในเกมนี้นะครับทำได้แค่เสมอกับ Sporting Lisbon ทีมอันดับสี่จากลีกโปรตุเกสไปสองประตูสองนะครับอาร์เตต้าก็ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับกับทางฟุตบอลลอนดอนว่าเมื่อคุณลงเล่นเกมเยือนฟุตบอลยุโรปแล้วเสียประตูอย่างแย่ถึงสองลูกแบบที่เราทำมันก็เป็นเรื่องยากมากที่จะได้การแข่งขันที่ดีเราจ่ายบอลง่ายๆพลาดกันบ่อยเกินนะแล้วก็ทำให้ลิสบอนเนี่ยมีความหวังแล้วก็โอกาสตอบโต้กลับมาเราคุมเกมเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ดูจากรูปเกมดูจากเปอร์เซ็นต์การครองบอลแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะสูญเสียความน่ากลัวไปเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราขาดผู้เล่นไปถึงสี่คนในแนวรุกนะครับขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันในกรอบเขตโทษตัวเองให้ดีกว่านี้แต่เรื่อง แต่แง่ดีก็มีนะครับก็คือเราเนี่ยแสดงถึงความใจสู้นะครับแล้วก็กลับเข้าสู่เกมได้หลังจากโดนนำเรายังไม่ยอมแพ้นะวันนี้เรามีปัญหาเพราะขาดกองหน้าไปถึงสามจากสี่คนนะแต่ว่าในรายการนี้เนี่ยหากคุณอยากจะเข้ารอบคุณต้องผ่านสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้ไปให้ได้นะครับเรายังมีโอกาสเข้ารอบทุกอย่างจะถูกตัดสินกันในเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมหวังว่าเราจะเล่นได้ดีขึ้นแล้วก็สมควรที่จะคว้าชัยชนะในวันนั้นนะครับยาคุบคิวิออแนวรับป้ายแดงวันนี้ได้โอกาสประเดิมสนามให้อาร์เซนอลนะครับแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้สร้างความประทับใจสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็มีความผิดพลาดที่ค่อนข้างเข้าตานะครับในนาทีที่สามสิบสี่โดยก็เป็นจังหวะที่อาร์เซนอลเสียประตูนั่นแหละก็ไปก้มหัวไม่หม่งบอลปล่อยให้กอนซาโลอินาซิโอเนี่ยโขกจ่อๆนะตีเสมอเป็นประตูหนึ่งประตูหนึ่งนั่นแหละผมก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ไปแล้วนะครับอาร์เตต้าเองก็ถูกถามนะถึงความผิดพลาดของ คิวิออ โดยเขาก็ตอบไปว่าผมไม่รู้ว่าจังหวะนั้นเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีก็ปกป้องลูกทีมอีกแล้วนะครับอาร์เตต้าแต่แน่นอนเลยว่าในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเราไม่ควรปล่อยให้คู่แข่งขึ้นโหม่งทำประตูคนเดียวผมคิดว่าวันนี้เนี่ยโดยรวมแล้ว คิว อาร์ ทำได้ดีเขาลงเล่นนัดแรกต้องเจอคู่เซนเตอร์ที่ต่างออกไปนะปกติก็น่าจะซ้อมแล้วก็เล่นกับทางด้านร็อบโฮดิ้งอะไรเงี้ยนะครับเออแต่ว่าไอ้ลูกขึ้นโขกนี่มันก็ต้องขึ้นโขกปะวะคือบอลมันมาอย่างนั้นเอ่ออาร์เตต้าถูกถามถึงฟาเบียเวร่าซึ่งวันนี้ทำแอสซิสต์ลูกเปิดเตะมุมให้กับวิลเลียมซาลิบาโขกทำประตูนะครับอาร์เตต้าบอกว่าพอใจผมพอใจมากกับฟอร์มการเล่นของเวร่านะครับแล้วก็คิดว่าเขาสมควรได้ลงเล่นมากกว่านี้โดยเฉพาะในช่วงสองเดือนหลังแน่นอนว่าเวร่าเจอช่วงเริ่มต้นที่ยากลำบากเพราะว่าเขาเจ็บไปสองเดือนแล้วก็เมื่อผ่าตัดกลับมาก็ยังไม่ได้เล่นในระดับที่เราต้องการนะแต่คืนนี้เวร่าอาจจะเป็นผู้เล่นที่มีความอันตรายมากที่สุดของเรานะครับเขาพยายามที่จะสร้างสิ่งต่างๆอยู่เสมอแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ผมชื่นชอบสุดๆอาร์เซนอลกำลังอยู่ในช่วงสำคัญของฤดูกาลนะครับในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วอาร์เตต้าก็ถูกถามเพิ่มเติมถึงความต้องการที่จะพักตัวผู้เล่นหลักบางคนหรือเปล่าอาร์เตต้าก็บอกว่าไม่พวกเขาจะต้องพร้อมลงเล่นนะและเราก็จะใช้งานพวกเขาเมื่อคุณอยู่ในสโมสรนี้คุณต้องลงเล่นในทุกสามวันคุณต้องฟิตแล้วก็พร้อมที่จะทำแบบนั้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะทางด้านมาร์ตินคีโอนตำนานกองหลังของอาร์เซนอลเนี่ยซึ่งปกติก็จะทำหน้าที่เป็นพวกกูรู commentator อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ตำหนิผู้เล่นผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลอย่างแมตต์เทอร์เนอร์นะครับว่าทำได้ไม่ดีพอนะครับแล้วก็บางจังหวะเนี่ยควรจะออกมาตัดบอลก็ไม่ออกมาตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปนะครับนานาจิตตังนะครับเขาก็มองแบบนั้นแต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าแมตต์เทอร์เนอร์เองวันนี้ก็เซฟสวยๆไปหลายรอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะดีขึ้นถ้าเขาสามารถที่จะให้หลายๆคนพอใจได้มากกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่ายังยังมีคนอย่างมาร์ตินคีโอเนี่ยมองเห็นในจุดที่เขาควรจะทำให้ดีขึ้นผมก็เชื่อว่านั่นก็จะทำให้เขาเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะถ้าเขาทำได้นะครับวันนี้อาร์เซนอลดีครับก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้แฟนบอลอาร์เซนอลนะครับสองประตูสองถือว่าไม่แย่นะครับก็กลับมาปิดจ็อบที่เอมิเรตส์สเตเดียมได้นะครับในสัปดาห์หน้าเชื่อว่าเราจะสามารถผ่านเข้ารอบไปได้ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสกับรายการนี้อาจจะคิดว่าปีนี้เนี่ยเรายังไงเราก็น่าจะได้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากการคว้า top four อยู่แล้วแต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่ารายการยูฟ่าลีกในปีนี้เนี่ยก็ยังสำคัญอยู่คือถ้าได้ถ้วยเนี่ยมันก็ดีแน่ๆแต่ว่ามันก็เป็นเกียรติประวัติของสโมสรแล้วก็ตัวนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชด้วยแต่ว่าอีกอย่างนึงเนี่ยผมก็ยังมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นประโยชน์ในแง่ของการบริหารจัดการ squad นะครับนักเตะบางรายเนี่ยพอไม่ได้โอกาสลงสนามก็อาจจะมีการอิดออดอยากย้ายทีมนี่นั่นโน่นมันก็จะทำให้เรื่องของ squad depth ของเราเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับถึงแม้ว่าวันนี้ยาคุบคิวอจะไม่สามารถทำผลงานได้น่าประทับใจนะแต่ก็เป็นเกมแรกนะครับเจ้าตัวก็อาจจะสร้างความผิดพลาดได้นะครับก็ต้องเรียนรู้กันไปดูอย่างวิลเลียมซาลิบากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องผ่านการออกไปเล่นแบบยืมตัว สองสาม ฤดูกาลนะครับ คิวิออเองก็น่าจะต้องเรียนรู้อีกสักพักนะครับอาจจะกลับมาแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็เป็นตัวหลักให้กับทีมได้ในอนาคตนะครับเอาวันนี้ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ